นี่คือเมนูขึ้นชื่อที่ได้รับอิทธิพลมาจากคาบสมุทรมาลายูบ่งบอกถึงรสชาติในอดีตที่ส่งต่อมาจากรุ่นสู่รุ่นจนถึงปัจจุบัน
ทุกคนครับวันนี้เราจะมาทำเมนูแกงเหลืองปูม้านะครับหรือว่าที่ภาคใต้เรียกว่ามาซาอะซัมปูม้า ใส่น้ำมันก่อนนะครับ เดี๋ยวเราให้น้ำมันร้อนนะครับคุณครับใส่กระเทียมนะครับเทียมกระเทียมลงไปแล้วก็ หอมแดงนะครับ แล้วก็ใส่ขิงนะครับ แล้วก็พริก แดงนะครับใส่ลงไปหอมใหญ่นะครับใส่ลงไป
สำหรับเครื่องเคียงหลักในเมนูนี้ก็คือกระเทียมหอมแดงขิงพริกแดงและหัวหอมใหญ่เราจะผัดให้เข้ากันจนมีกลิ่นหอมเย้ายวนน่ารับประทาน
ครับแล้วก็ใส่กะทิลงไปนะครับ โอ้โห
หลังจากที่เราผัดจนหอมแล้วนะครับเราจะใส่กะทิตามลงไปทันทีจะให้ความมันความเข้มข้นของกะทิเนี่ยเข้ากันกับเครื่องเคียงสีของน้ำกะทิจะเหมือนสีของน้ำทะเลตอนที่พระอาทิตย์กำลังใกล้จะตกดินจะมีสีเหลืองทองอร่ามหรือที่เรียกกันว่า Golden Sea
โอเคนะครับทุกคนใส่ปูม้าลงไปนะครับ
นี่คือวัตถุดิบชั้นเลิศหรือพระเอกของเมนูนี้เรียกว่าได้นั่นก็คือเราจะใส่ปูม้าลงไปสดๆนะครับใส่ลงไปให้เต็มความจุของกระทะที่ไม่มีหูจากนั้นก็กดปูม้าให้จมก้นกระทะเราจะให้น้ำแกงเนี่ยแทรกซึมเข้าไปทุกอนูของตัวเนื้อปูม้าและเราจะได้รสชาติตามที่ใจเราปรารถนาโอ้ยครับทุกคนมันหอมมากๆ
ใส่เกลือลงไปนะครับปรุงรสนิดหน่อย น้ำตาลทรายแดงนะครับหนึ่งช้อนโต๊ะ ขั้นตอนสุดท้ายนะครับใส่หอมใหญ่ลงไปนะครับ กลิ่นหอมฟุดๆดูทุกคน
ดูครับทุกคนสีของน้ำแกงมันทองอร่ามมากเนื้อปูเด้งฉ่ำหวานเนี่ยบอกเลยว่าสุดๆเพราะเราจะใช้ของสดๆทุกวันกลิ่นความหอมของเครื่องเคียงรสชาติที่มีกลิ่นอายความเป็นมาลายูอยากให้ลองทาน
โอเคครับชิมนะครับชิมชิมชิมสุกแล้วนะครับทุกคนโอ้โห คนดู ตักน้ำหน่อย อืม ข้าวสวยร้อนๆบรรยากาศหลังบ้าน ชิมก่อนนะครับ ชิมแล้ว ควินควิน ทำเลย คน โอ้มา ดูคนเนี้ย อืม เนื้อปูจะมีความหวานมันแล้วก็เด้ง กินกับข้าวสวยร้อนๆนี่บอก the best แล้วก็มีน้ำซุปนะครับ ข้าวลงไปเลย หอมใหญ่หอมใหญ่
แค่นี้ก็เกินคำบรรยายแล้วครับและต้องอภัยทุกคนด้วยนะครับถ้าคลิปมันดันขึ้นฟีดตอนกลางคืนมันเกินการควบคุมของผมแล้วจริงๆ ถ้าใครอยากทำตามหรือไม่อยากพลาดเมนูแปลกๆเนี่ยสามารถกดบันทึกคลิปกดไลค์กดแชร์ไว้ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะทำมาอีกแน่นอนหรือใครมีเมนูแนะนำก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ
อืม
ตั้งโน้ตตั้งโน้ต โอเคโอเคโอเค
<laughs>